ทุกคนครับนี่คือวัดกระชายนะครับวัดกระชายที่อยู่ที่กรุงศรีอยุธยาก็ไม่ไกลจากบ้านเย็นใจบ้านสวนเย็นใจทุกคนดูสวยมากบรรยากาศ สังเกตว่านี่เป็นวัดร้างแต่คนก็ยังมาสักการะอยู่นะครับเป็นวัดปู่โสมเฝ้าทรัพย์เดี๋ยวเราไปดูประวัติความเป็นมาเพราะเมื่อกี้เนี่ยกล้องมีปัญหากดอัดแล้วมันไม่ขึ้นแล้วก็อีกช่องหนึ่งก็มีปัญหาทุกคนอันนี้ฮะ ก็เลยต้องตัดไปก่อนนะฮะ เนี่ยกล้องนี้นะฮะช่องนี้ก็เลยเดี๋ยวต้องไปโพสต์แล้วก็แบตมันจะหมดแล้วค่ะขึ้นตัวแดงทุกคน อร่อยมากค่ะดราก้อนชาเราชอบมากค่ะชาไทยทุกคน นี่ค่ะ ไปเราพาไปดูกันนะครับเดี๋ยวจะปั่นกลับก่อนที่เครื่องนั้นมันจะแบตหมดตัดไปนะฮะจะได้ไปโพสต์เมมฮันถึงบอกว่า มือถือเป็นสิ่งสำคัญมากถ้าเกิดถ่ายแล้วไม่ได้โพสต์หรือออกมาตลอดแล้วก็ไม่ได้โพสต์ไม่ได้ลบเมมมันบางทีอุณหภูมิสูงบ้างฮันบางคนบอกว่าทำไมถ่าย2ช่องก็กันเอาไว้ด้วยแล้วก็สำหรับ มันบังคับให้เรามี2ช่องโดยอัตโนมัติเราก็เลยอันนี้ต้นอะไรทุกคน ทำไมใบลูกเป็นแบบนี้ อย่าบอกว่าต้นกระบับ ต้นไม้ประจำจังหวัดลำปางอะฮะ กระบับกระเบาอะไรของเขาอะใช่ไหมอะทุกคนไม่รู้นะอันนี้ไม่รู้จริงๆเดาค่ะ เนี่ยทุกคนสาธุนะฮะเราอาจจะปั่นจักรยานไปด้วยแล้วก็ นะฮะ บูชา เนี่ย นี่คาถาบูชา บูชาใครคะขอดูหน่อยนะฮะอ๋อพระเอกาทศรสค่ะทุกคน หรือพระเอกาทศรส สาธุนะคะทุกคนอ่ะเดี๋ยวไปดูประวัติตรงนู้น นะนี่เป็นโบราณสถานนะครับทุกคน จะมีประวัติเขียนเอาไว้เราจะไปอ่านให้ฟังนะครับ นี่นะครับทุกคนจะมีคาเฟ่ใช่ไหมข้างหน้าเป็นคาเฟ่กะซ้าย นะฮะที่เที่ยวเยอะเป็นที่เที่ยวประวัติศาสตร์ กรุงศรีอยุธยา นะฮะ การถ่ายทำสารคดี ขออนุญาตหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง Any TV show, movie, documentary, TV drama productions or activities in ancient monuments or archaeological areas, please contact the Fine Arts Department in advance ต้องติดต่อล่วงหน้านะ in advance ก็คือล่วงหน้าทุกคน จะมาถ่ายอย่างของเราไม่เป็นไรฮะเราถ่ายลงโซเชียล ก็ยังไม่มีกฎหมายว่าจะต้องยังไงกำแพงเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าล้อมรอบสิ่งก่อสร้างของวัดไว้ แต่กำแพงนี้คงไม่ได้ถูกสร้างขึ้นเพื่อเป็นกำแพงวัดเนื่องจากกำแพงมีความหนาซึ่งมีความหนามากกว่ากำแพงวัดทั่วไป เนี่ยกำแพงหนามาก และกำแพงบางส่วนยังทับและอยู่ชิดติดกับสิ่งก่อสร้างภายในวัดสันนิษฐานว่ากำแพงนี้คงเป็นกำแพงค่ายเมื่อครั้งที่มีการใช้วัดกระชายเป็นที่ตั้งทัพทำศึกสงคราม โดยมีการรื้อกำแพงวัดเดิมและสิ่งก่อสร้างบางส่วนของวัดและนำมาสร้างกำแพงที่ปรากฏในปัจจุบัน The walls are built in rectangular plan circling all building of the temple. They are over 3 meters thick, and some parts of them are on over or adjacent to the temple buildings. It is presumable that some buildings and the old walls had been demolished and barricades were built when the Burmese army base at the temple. อ๋อหมายถึงว่ากองทัพพม่ามาตั้งที่นี่ทุกคน มาตั้งไว้สำหรับ เป็น ที่ตั้งทัพศึกสงครามของพม่า นะฮะ หอมควันจังเลยทุกคน ควันหอมหอมทุกคน นี่วัดกระชายมาดูนะ ตั้งอยู่นอกเกาะเมืองอยุธยาทางทิศตะวันตกเฉียงใต้วัดนี้ไม่ปรากฏหลักฐานความเป็นมาเกี่ยวกับการสร้างวัดปรากฏว่าวัดกระชายในช่วงปลายกรุงศรีอยุธยาโดยเป็นสถานที่สมเด็จพระนารายณ์ให้นำตัวพระศรีสินซึ่งก่อกบฏมาฝัง อ๋อเหรอ เป็นเอากบฏมาฝังพระศรีสินเคยได้ยินไหมในสมัยสมเด็จพระนารายณ์ นะฮะกษัตริย์ในราชวงศ์ปราสาททององค์สุดท้ายองค์ที่ 4 ของราชวงศ์ปราสาททองก่อนจะเข้าสู่ราชวงศ์บ้านภูหลวงก็คือก่อนจะเข้าสู่ยุค พระเพทราชา นะฮะ อ่ะต่อ วัดกระชาย is situated to the southwest outside the city. There is no evidence of its historical information or period of construction. วัดกระชาย was mentioned in late Ayutthaya period as the burial of พระศรีสิน who treason to the crown of King Narai the Great. อ่ะต่อวัดหันหน้าไปทางตะวันออกมีเจดีย์ทรงระฆังทรงผานแปดเหลี่ยมมีเจดีย์ที่นิยมสร้างในสมัยกรุงศรีอยุธยาตอนต้น มีเจดีย์ราย4องค์ล้อมรอบ เจดีย์องค์ประธานด้านหน้าของเจดีย์ประธานเป็นอาคารสันนิษฐานว่าเป็นพระอุโบสถมีกำแพงล้อมรอบสิ่งก่อสร้างทั้งหมดของวัดไว้ในสมัยกรุงเสียกรุงครั้งที่2 2310วัดกระชายถูกแปลงสภาพเป็นค่ายทหารระหว่างอยุธยาและพม่า ปัจจุบันยังปรากฏหลักฐานสิ่งก่อสร้างถูกดัดแปลงใช้เป็นที่ตั้งทัพได้แก่กำแพงพวกนี้ฮะที่เห็นกำแพงข้างหน้าเนี่ยมีความหนามากกว่าปกติซึ่งมีการทำช่องประตูที่แตกต่างจากประตูวัดทั่วไปนอกจากนี้ยังมีการขุดพบโบราณสถานโบราณวัตถุประเภทอาวุธมีดหอกดาบทวนและลูกกระสุนปืนใหญ่ซึ่งเป็นหลักฐานสนับสนุนว่าการใช้วัดกระชายเป็นตั้งทัพทำสงครามมาทุกคน นี่ฮะเห็นไหมที่เรายืนอยู่ตรงนี้เราจะเห็นว่าข้างหน้าเราจะเป็นพระวิหารทุกคน วิเฮียหรือว่า prayer hall นั่นเองข้างหน้าเห็นไหมที่เป็นสี่เหลี่ยมตรงนั้นนะทุกคน นะฮะอยู่ตรงกลางฮะ ส่วนเจดีย์หลักหรือ principal เจดีย์นี่จะอยู่ที่องค์ใหญ่ที่เราเห็นมาตั้งแต่อยู่ข้างนอกอะฮะ ส่วนอันที่8ที่เรายืนอยู่นี่ก็กำแพงฮะ เลข8นะทุกคน ไหนเลข8อยู่ตรงไหนมา1 2 3 4 5 6เขาไม่ได้เขียนเลข8ให้เรา หายไปไหนมีแต่เลข7เจดีย์ราย นะฮะเลข7เจดีย์ราย นะฮะ นี่ฮะเขาจะบรรยายเป็นภาษาอังกฤษ The temple faces east and surrounded by walls. The principal Chedi is a bell shape เป็นรูปเจดีย์ทรงกระดิ่ง ทรงระฆังอ่ะทุกคน Bell shape Chedi built on octagonal ก็คือเป็นรูปแปดเหลี่ยมใช่ปะ octagonal นี่คือสี่เหลี่ยมหรือแปดเหลี่ยมวะทุกคน octa octa นะฮะ นี่ฮะ นะฮะ Octagonal foundation which is popular style of Chedi in early Ayutthaya period ก็เป็นที่นิยมในสมัยก่อนเนาะฐานแปดเหลี่ยมทุกคนนั้นเนี่ยทรงระฆังบนฐานแปดเหลี่ยมทุกคนอันนั้นภาษาไทยบอกแล้ว ก็คือบอกว่า bell shape Chedi built on octagonal foundation foundation ก็คือฐานนั่นเองนะฮะทุกคน The principal Chedi is surrounded by four Chedi ก็คือเจดีย์หลักก็จะมีเจดีย์ย่อย 4 องค์ The principal Chedi is surrounded by four Chedis. In front of the principal Chedi is a building which is presumed to be Ubosot ก็คือหมายถึงว่าเป็นสันนิษฐานว่าด้านหน้าเจดีย์จะเป็นพระอุโบสถทุกคน ชอบจังเลยทุกคนจากวัดกระชาย วัดกระชาย was an army base of Burmese ก็คือเป็นฐานทัพใช่ไหมของพม่า When the Second Siamese Burmese War ก็คือปี 1767 หนึ่งก็ปี 2310 There is evidence of building modified for use the army remains at present such as thickness of wall ก็คือความหนาของกำแพงจะไม่ใช่เหมือนกำแพงวัดนะฮะทุกคน The distinctive of temple รวมไปถึงความหนาแล้วก็มีการทำช่องประตูของวัด Also archaeological finds such as knife มีการพบนะฮะการค้นพบทางด้านหลักฐานสำคัญเนาะ archaeological ก็คือธรณีวิทยาทุกคน ก็มีคนพบ knife มีด spear spear ก็คือหอก sword ก็คือดาบ lance ก็คือทวน and cannon ปืนใหญ่ cannon ball ก็คือกระสุนปืนใหญ่ are discovered as well as well ก็คือด้วยนั่นเองค้นพบด้วยด้วยอ่ะทุกคนกลับที่พักบ้านสวนเย็นสบายทุกคนจ้าอุ้ยเมื่อกี้ดื่มชา Dragon Tea อร่อยมาก Dragon ชา อยู่ตรงสี่แยก ปากลานทุกคนจ้านี่ต้นอะไรจ้ามะขามนะฮะเรากลับแล้วนะทุกคนเดี๋ยวแบตจะหมดหาไปชาร์จแบตกันทุกคน นี่ต้นอะไรจ๊ะ อันนี้ต้นกาทะลองช้องปี วัดกระชายนะฮะ โอเคเลยมีความหมายทางประวัติศาสตร์ครับว้ายสวยจังเลยทุกคนจ้าดูสิ สวยมาก ดูสิครับ ดอกบัว ไปทุกคนเห็นไหม กรุงศรีอยุธยาน่าสนใจไหมกษัตริย์5ราชวงศ์เอาง่ายๆมาทวนสั้นๆกันอีกต้องตามดูทุกคลิปทุกคนจะได้เข้าใจแล้วก็ค่อยๆจำไปเนาะอ่ะราชวงศ์อู่ทองยุคแรกราชวงศ์อู่ทองหนึ่งจะมีกษัตริย์2พระองค์ก็คือพระเจ้าอู่ทองกับพระราเมศวรแล้วก็เข้าสู่ยุค สุวรรณภูมิหนึ่งถูกป่ะสุวรรณภูมิหนึ่งก็เข้าพอหมดแล้วเนี่ยสุวรรณภูมิหนึ่งจะมีกษัตริย์เดี๋ยวนะแป๊บนึงดอกบัวสวยมากทุกคนนะฮะก็คือสุวรรณภูมิหนึ่งเนี่ยก็จะมีพระบรมราชาธิราชคุณหลวงพระง่วงไงแล้วก็พระเจ้าทองลั่นเท่านั้นเองมี2พระองค์พระเจ้าทองลั่นครองราชย์แค่7 วันเองทุกคนแล้วก็เข้าสู่พระเจ้าอู่ทองสองก็คือพระราเมศวรกลับมาคืนมาครองราชย์อีกครั้งหนึ่งตอนแรกเนี่ยครองราชย์แป๊บเดียวพระเจ้าราเมศวรเนี่ยนะฮะครองราชย์แค่1ปีถูกปะ แล้วเข้าสู่สุวรรณภูมิหนึ่งสุพรรณภูมินะพูดผิดมาตลอดเลยสุพรรณภูมิหนึ่งนะฮะ ก็จะเป็น พระบรมราชาธิราชที่1แล้วก็คุณหลวงพระง่วนนั่นแหละนะฮะแล้วก็พระเจ้าทองลั่นซึ่งครองราชย์แค่7วันแล้วเข้ามาสู่อู่ทอง2เมื่อกี้อู่ทอง1ไปแล้วใช่ไหมอู่ทอง2ก็พระราเมศวรก็กลับมาอีกรอบหนึ่งทีนี้ครองราชย์7ปีแล้วก็พระรามราชาครองราชย์14ปีทุกคนแล้วเข้าสู่สุวรรณภูมิ2ก็มีพระอินทราชา เจ้าสามพญาอะไรประมาณนี้แล้วก็พอเจ้าสามพญาเสร็จใช่ไหม ก็เข้าสู่กษัตริย์องค์ที่8ของกรุงศรีอยุธยาก็คือพระบรมไตรโลกนาถซึ่งบางคนอาจจะหลงลืมท่านเยอะเหมือนกันนะเพราะว่าพระบรมไตรโลกนาถมีบทบาทที่พิษณุโลกมากด้วยซ้ำ วัดจุฬามณีที่ท่านสร้างท่านเคยไปบวชที่นั่นจำได้ไหมพระ เนี่ยมีรถมาแล้วทุกคนว้ายรถนะฮะพระบรมไตรโลกนาถครองราชย์ตั้ง40ปีแต่ว่าคนจะไม่ค่อยเอ่ยถึงท่านมากเนาะ ใช่ไหมว่าไหมแล้วก็ไล่มาเรื่อยนะองค์ที่8นะพระบรมไตรโลกนาถก็มาองค์ที่9ที่10 11มาถึง16ค่ะพระองค์ที่16ก็หมดยุคของอู่ทองราชวงศ์อู่ทอง สุพรรณภูมิ2เห็นไหมมีอู่ทอง1อู่ทอง2อู่ทอง1แล้วก็สุวรรณภูมิ1แล้วก็อู่ทอง2แล้วก็สุวรรณภูมิ2ก็คือพอหมดยุคสุพรรณภูมิ2เนี่ยก็คือยุคของนี่ฮะสุวรรณภูมิ2ก็จะมี เสียกรุงครั้งที่1ไง นะฮะมีพระเจ้าช้างเผือกแล้วก็พระเจ้าช้างเผือกก็ครองราชย์20 ปีนะสมเด็จพระมหินทราธิราชต่อเลย2111 2112เนี่ย1 2112เนี่ยก็ถือว่าเสียกรุงครั้งที่1ก็เข้าสู่ราชวงศ์สุโขทัย พูดแล้วงงไหมไม่เป็นไรเนาะงงๆก็มาฟังหรือฟังใหม่รีวายไปรีวายมาทุกคน อันนี้ดอกนนทรีนี่ นะครับก็คือสรุป นะก็คือราชวงศ์อู่ทอง1มีกษัตริย์2พระองค์นะครับแล้วเข้าสู่สุพรรณภูมิ1กษัตริย์2พระองค์ นะฮะแล้วก็มี อู่ทอง2แล้วเข้าสู่สุพรรณภูมิ2สุพรรณภูมิ2นี่จะมีกษัตริย์เยอะเลยนะฮะไล่ไปจนถึงนี่ฮะกษัตริย์องค์ที่16แล้วก็หมดเลยองค์ที่16ปั๊บ องค์ที่16หมายถึงของนับตั้งแต่อู่ทอง1มานะฮะก็คืออู่ทอง1สุพรรณภูมิ1อู่ทอง2สุพรรณภูมิ1ก็มี16พระองค์แล้วองค์ที่17นี่เข้าสู่ราชวงศ์ใหม่นะก็คือพระมหาธรรมราชาก็คือพระสันเพชรที่1คุณพ่อเสด็จพ่อของพระนเรศวรก็เป็นยุคสุโขทัยก็คือพระนเรศวรจะเป็นกษัตริย์องค์ที่18จำเอาไว้ทุกคนองค์ที่18กับ8นี่สำคัญนะ8นี่คือพระบรมไตรโลกนาถ40ปีครองราชย์แต่พระนเรศวรนี่ครองราชย์15ปีนะฮะนี่ดูน้ำสิ พระนเรศวรครองราชย์15ปี เนี่ยเมื่อกี้เราเลี้ยวมาตรงนี้ทุกคนถูกไหม แล้วเราก็เห็นป้ายนี้เราก็ขับตรงรถขาวไปเรื่อยเราก็หลงอะสิจริงๆมันต้องเลี้ยวเข้าในซอยนี้ถูกไหม เรากลับตรงไปถนนใหญ่มันก็หลงอะสิก็ไปเจอผู้ชายที่ทำไม้เมื่อกี้อะฮะ นี่จ้า นี่ฮะวัดพุทธไทยสวรรค์นะฮะจะเดินจะขับตรงไปฮะทุกคนเจอสี่แยกปากกราน ตรงไปอีกประมาณ1 กิโลกว่าๆนะครับ นี่ฮะทุกคนตลาดปากกรานนะฮะ คนเริ่มออกหากินฮะทุกคนหิวฮะ สี่แยกปากกรานเลี้ยวขวาไปวัดช้างตรงไปไปวัดพุทธไทยสวรรค์ที่ถ่ายละครอเจ้ายุคเวอร์ชั่นแรกเนาะแต่ที่ดังปังมากตอนนี้ก็คือวัดชัยวัฒนารามนะฮะแล้วก็เลี้ยวซ้ายไปตรงนี้ฮะ กิโลกว่าๆก็ถึงวัดชัยแล้วก็ก่อนอื่นอย่าลืมวัด สนามชัยด้วยนะ มีบทบาทสำคัญเหมือนกันแล้วก็ จะมาแถวนี้นี่ฮะแนะนำเลยบ้านสวนเย็นสบายนะฮะเลิศมาก one of the best ทุกคน แต่ถ้าเกิดใครจะตรงไปอย่างที่บอกวัดพุทธไทยสวรรค์อยากไปเหมือนกันนะแต่เคยไปแล้วด้วยแล้วก็หมาดุฮะเอาไว้ก่อนฮะ เราเลี้ยวนะโอเคแล้วก็จะผ่านตรงนี้เป็นชามังกรนะครับทุกคนนี่ฮะติดกับเซเว่นจะเป็นชามังกร นะฮะ นี่ค่ะทุกคนจากบรรยากาศดีไหมล่ะแล้วก็เราก็ปั่นไปเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วก็จะผ่านวัดกลางนะฮะวัดกลางคลองตะเคียนที่มีต้นตะเคียนใหญ่ๆนะฮะ ข้างหน้านี่แหละแล้วก็ถึงเลยค่ะอีกนิดก็จะถึงที่พักเราก็จะพักชาร์จแบตแล้วก็ นะฮะโพสต์คลิป บรรยากาศดีมากทุกคนอยุธยา นะฮะเมืองมรดกโลกประวัติศาสตร์เขาจะมีงานมรดกโลกทุกปีนะฮะวันช่วงประมาณ ธันวาไหมประมาณหน้าหนาวฮะทุกคนจ๋า วันอยุธยายอยศฟ้าอะไรของเขาอะนะฮะดังมากๆและยิ่งใหญ่จริง นะฮะใส่ชุดไทยกันแล้วก็เดินซื้อขนมขนมกันของดีๆทั้งนั้นเลยทุกคนก็นี่หาไม่ไกลจากบ้านสวนแต่ว่าอุทยานมรดกโลกจะอยู่แถววัดพระศรีสันเพชร วัดมงคลบพิตรตรงแถววัดราชบพิตรตรงนั้นนะฮะเริ่มต้นวัดมหาธาตุอย่างเงี้ยฮะ นี่ฮะทุกคนวัดอุโบสถสวยมากยกสูงมาก ลอยฟ้าแต่ติดตรงที่สายไฟนี่ฮะระยงระยาง นะฮะสายไฟนี่มีปัญหาเอาออกจะทำให้วัดนี่ดูดีขึ้นมีพญานาคด้วยเห็นไหมทุกคนกับยีราฟ นี่เห็นไหมจะมีคุ้มผู้ใหญ่บ้านตรงนี้เลยเลี้ยวซ้ายเลยทุกคน นะฮะ บ้านสวนเย็นสบายอยู่ตรงนี้ นี่ฮะ นี่จ้าทุกคนจริงๆกลางคืนเราสามารถออกไปแถววัดชัยได้นะมันจะมีแสงสีอยู่นะ ปิด2 ทุ่มนะอย่างเรือนมยุราเนี่ยก็จะปิด2 ทุ่มฮะคาเฟ่เปิด ถึงดึกเลยนะฮะ2 ทุ่มกันเลยทุกคน นะฮะ ถึงแล้ว บ้านสวนเย็นสบายโฮมสเตย์ ถึงแล้ว ที่พักน่ารักนี่ทุกคน รถไหม ทุกคน ร่องรอยของความสะดวกสบายรถทีวีมีครบครันนะฮะ น่ารักมากบรรยากาศดีเลิศ one of the best อย่างที่บอกจริงๆทุกคน